มัน มาถึงขั้นนี้ได้นะอยู่ออฟฟิศใหญ่โตมีป้าย แล้วก็มีห้องสตูดิโอโอ้โหดูเหมือนใหญ่นะมันแต่ว่ามัน มันก็มาแบบไม่รู้ตัว สถานีฝุ่นเนี่ยเป็นโครงการที่ไม่เป็นโครงการ คือคนคนที่เขาทำโครงการเขาจะเขียนไว้เลยว่าจะทำอะไรต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้คนเท่าไหร่ นะ แล้วเราจะทำอะไรแต่สถานีฝุ่นไม่เคยแปลนเรื่องพวกนี้มาก่อน เพราะเราคิดแค่ว่าเราอยากจะแค่สื่อสารในช่วง ช่วงวิกฤตการณ์นะครับ มันเริ่มต้นจริงๆก็คือว่าเมื่อ เมื่อหมดฤดูฝุ่นเมื่อปีที่แล้วสองห้าหกสี่เนี่ย ตอนนั้นเราก็ มีเงินอยู่นิดหน่อยของสภาลมหายใจ เชียงใหม่ มูลนิธิเพื่อลมหายใจนะ ผมก็ไป ขอกันเอาไว้ สามแสนบาทขอเขาบอกว่าผมอยากทำสถานีฝุ่น แต่เขาก็มีเงินไม่มากเพราะเขาต้องทำอย่างอื่นเยอะโครงการเยอะแยะของพวกสภาลมหายใจอ่ะ ผมก็ขอมาแค่ สามแสน พอ ตอนแรกที่ขอ สามแสน เนี่ยไซส์มันก็สามารถก็ทำได้แค่จ้างคนหนึ่งคนแล้วก็ ไลฟ์สด ผ่าน เฟซบุ๊ก กระจอกกระจอกนะแต่ว่าเราไม่ได้หยุดแค่นั้น จากเงิน สามแสน บาทของมูลนิธิเพื่อลมหายใจเนี่ยเราก็คิดต่อเอ๊ะเอาไงดี เพื่อให้มัน cover กับสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับก็ไปคุย กับม.พะเยาเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้สื่อชุมชนม.พะเยา ก็รู้จักกันแหละกับอาจารย์อ่ะอาจารย์แนน ก็บอกว่าอยากทำเรื่องนี้แต่ว่า size scale ของเราที่เราอยากทำโอ้มันใหญ่เกินมีเงินไม่มาก ปรากฏว่าเขาก็ดี บอกว่าโอเคก็มาร่วมกัน ก็ให้ยืมอุปกรณ์เนี่ยในห้องสตูดิโออ่ะเดี๋ยวไปดู อ่ะ ได้ยัง มาแล้วหันมาแล้วกลับมาแล้วพอแล้ว มาเออมาคุยต่อ เห็นไหมครับห้องสตูเนี่ยเขาก็ให้กล้องตัวใหญ่มาให้ green screen ให้โต๊ะมาให้อุปกรณ์ตัดต่อให้จอคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆก็หลายแสนอยู่นะให้ยืมมาสามเดือน สามเดือนก็เป็น ก็เป็นกฐินสามัคคีแล้วเป็นกฐินสามัคคีแล้ว ก็ไปคุยกับ คุยกับ คุณวิทยาคุณโจ สภาลมหายใจภาคเหนือเขามีโครงการที่สสสให้การสนับสนุนอยู่เพื่อให้ไปร่วมมือกับ ร่วมมือกับ แปดจังหวัด ในภาคเหนือก็บอกว่าเออของสนับสนุน เครือข่ายที่เขาไปดิวดิวกันมาเนี่ยเครือข่ายเขามีกิจกรรมอะไรก็ช่วยสนับสนุนงบประมาณหน่อยเพื่อให้เกิดการ เกิดการสื่อสารกันระหว่างประชาชนแปดจังหวัดโอเคเขาก็สนับสนุนมาก็เป็นเงินหลักแสนนะที่เขา ใช้จ่ายเพื่อการนี้ ก็คือเขาก็ประชุมกันด้วยแล้วก็ ก็ ถ่ายทอดกลับมาที่เราด้วยนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามก็คือว่า เราก็มีเงินอยู่พอสมควรนิดหน่อย ไม่มากเป็นเงินของงบที่ทำสื่อของสภาลมหายใจเชียงใหม่อยู่แล้วเรียกว่า vivo นะครับสื่ออาสา วี อาร์ Volunteer เนี่ย ก็ มีอยู่นิดหน่อยหลักแสนเนาะ ก็เอามารวมกันพอรวมรวมกันแล้วเนี่ยจากสามแสนก็เป็นได้อุปกรณ์ฟรี <coughs> ได้เงินสนับสนุนของเครือข่ายที่เครือข่ายเขาจะทำกิจกรรมอะไร มีคอนเทนต์แล้วก็มีเงินของ vivo ตัวที่สี่ก็คือว่า ทางหอการค้าคือคุณโจเนี่ยเขาก็ไป บอกว่าเราไม่มีสถานที่เขาก็ดีก็ไปคุยกับห้างพรอเมนาดาพรอเมนาดาก็เลย เอ่อ ให้สถานที่ตรงเนี้ยห้องห้องเนี้ยห้องเล็กๆเนี่ย สามเดือนฟรีจริงๆก็สี่เดือนด้วยก็มกราด้วยนะครับ ฟรีคิดแต่ค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าเขาเห็นว่ามันเป็นงานการกุศล งานการกุศลก็ ก็ ก็ช่วยกันเพราะฉะนั้นก็มีก็เริ่มครบกันละเพราะฉะนั้นโครงการมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้นแต่ถามว่า ถามว่าโอเคหรือยังพร้อมพร้อมหรือยังก็ยังไม่พร้อมหรอกก็ยังขาดนู่นขาดนี่เรามีคนอยู่แค่ประมาณสิบคนนะครับมีน้องนักศึกษาสี่คนให้ตังค์นะ แต่ว่าเป็นเดทนักศึกษา เพราะเรามีเงินไม่มากเราก็ต้องจ้างคนมาเพิ่มรวมๆกันแล้วสิบคนไอ้นี้ก็เป็น ค่าใช้จ่ายใหญ่ ซึ่งดูงบที่เรามีอยู่แล้วมันพอดีกันสามเดือนโอเคเดินหน้าต่อได้แล้ว เดินหน้าต่อได้แล้วนะครับ เอ่อ เรื่องที่หนึ่งคือความเป็นมาของเราเนาะ แล้วเราจะทำอะไร สถานีฝุ่นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากความคิดที่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ฝุ่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย vivo เอาไม่อยู่ vivo สื่ออาสาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรายงานสถานการณ์ฝุ่นควันนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่ามีแค่เพจกับคนสองคนทำงานกันเนี่ยได้อยู่ ปรากฏว่าเราก็มาพบว่ามันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เพราะว่าสถานการณ์มันซับซ้อนมันเป็นสถานการณ์เร็ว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 มาก แล้วมันซับซ้อนตรงที่ว่ามันต้องอธิบายความ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องต้องอธิบายความ ให้มันเป็นงานสดนะครับสถานการณ์แต่ละวันก็ต้องมีเรื่องราวอธิบาย มันต้องสดเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันต้องอบรมกันมันต้อง มันต้องเข้าใจเรื่องราวที่มาที่ไป คนที่เป็นนักข่าวหรือว่าคนที่มาทำงานอย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าความกดอากาศเป็นอย่างไรลมมันมาทางไหนค่า เอ คิว ไอ เป็นอย่างไรอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ต้องอบรมปรากฏว่าเราก็ได้งานฝึกอบรมจาก ที พี บี เอส นะครับ จากสำนักเครือข่ายสื่อเนี่ยมาช่วยฝึกอบรมอันนี้ก็ลงขันมานะครับแล้วเราจะทำอะไรเราก็ตั้งใจว่าเราจะ อธิบายสถานการณ์วิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดอยู่เนี่ย ที่มันซับซ้อนอยู่เนี่ยครับให้คนเห็นช้างทั้งตัวให้คลิก พลิกเรื่องราวที่มันซับซ้อนซับซ้อนในแต่ละวันแต่ละวันอธิบายความ วันนี้มีไฟทางตอนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ลำปางที่ตากทำไมเกิดที่นั่นก่อนอ๋อมันเพราะมันแห้งแล้งจากข้างล่างแล้วลมมันมาทางไหนลมลมในช่วงเดือนกุมภาต้นมีนามันมาจากทางตอนใต้เป็นลมตะวันออก เอาแล้วทำไม เอ่อ เรื่องอากาศยกอากาศไม่ยกเรื่องการบริหารจัดการไฟเป็นอย่างไรเราต้องอธิบาย รวมทั้งสาเหตุความเป็นมาวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบางอย่างฉีดน้ำขึ้นฟ้าทำได้ไหมทำไม่ได้เรื่องพวกนี้เราต้องเล่าให้หมดวัตถุประสงค์คือเพื่ออะไรคือเพื่อให้คนเห็น เห็นช้างทั้งตัวเห็นเห็นเห็นช้างร่วมกัน เห็นร่วมกันแล้วก็หาทางออกมองเห็นทางออกร่วมกัน ปัญหาเรื่องฝุ่นนะคนทะเลาะกันมาหลายปีแล้วเพราะเพราะเห็นไม่เหมือนกันคนนี้ก็ชี้ว่าสาเหตุไปทางนี้คนนี้ก็ชี้สาเหตุไปทางนี้ นะครับ เอออีกเรื่องนึง ไม่ใช่แค่สถาบันการศึกษา ไม่ใช่แค่ กลุ่มนู่นกลุ่มนี้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ใช่แค่หอการค้านะครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับ เนี่ยก็สนับสนุนเรา ท่านเจ้าอาวาสวัดลำช้างนะตุนนท์ครับท่านก็ทราบว่าเราเราไม่มีโต๊ะเก้าอี้ก็ให้ยืมเนี่ย แล้วนี่อ่ะโอเค นี่นี่นี่ไอ้นี่นะครับ ของ ของทีมงานเราเนี่ยแหละของส่วนตัว แต่เขาลงทุนเยอะ ก็จะต้องคืนเขาละ เพราะถ้าคิดค่าเช่าก็รวมๆแล้วประมาณหมื่น ที่คิดค่าถูกถูกๆนะก็เลยเอาไม่ไหวก็ยังไงแต่ตัวนี้เนี่ยพรรคพวกเครือข่ายรู้ว่าคุณโอ๊ต คุณโอ๊ตนี่ทำงานการบินไทย รู้ว่าเราขาดเครื่องอยู่เขาก็ให้มาก็เราก็อัพข้างในอัพอุปกรณ์ข้างในนี่นี่ก็ได้มา ได้มาแบบบริจาค ยังไม่พอนะไอ้นี่อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยของของส่วนตัวทั้งนั้น เราก็แต่เรา แต่เราก็มาได้ จนกระทั่งใกล้จะออกอากาศแล้ว อีกสองสามวันเราจะออกอากาศแล้ว ก็คิดว่าเราคงจะทำภารกิจนี้สำเร็จ ครับนี่คือสถานีฝุ่น